ทอดไก่ป๊อปนะจ๊ะทุกคนจ้าวันนี้ทอดให้เด็กๆทานกับเฟรนช์ฟรายก่อนกลับนะจ๊ะ ถึงได้แล้วจ้า น้ำมันกระเด็นดีเลยจ้า ซื้อมาจาก แมคโครถุงใหญ่นะคะนี่ทุกคนแบบนี้ทอดให้เด็กๆนะคะเพราะว่า นานๆจะ ทานแบบนี้ครั้งหนึ่งนะคะเนาะ ทอดเองนะคะทุกคน ร้อนๆแล้วก็ เสด็จน้ำมันก่อน คนโอเคเดี๋ยวไปทอดเฟรนช์ฟรายต่อนะจ๊ะ รอให้สะเด็ดน้ำมันก่อน โอ้พักไว้ก่อน คุณจ้า จานใหญ่ๆเลยจ้านี่ทุกคนอุ้ย จานใหญ่ๆเลยนะจ้าพี่น้องป้องป่ายนี่หนึ่งห่อนะคะนี่ทุกคน ได้จานใหญ่แบบนี้เลยจ้า นี่ เฟรนช์ฟรายอีกหนึ่งห่อจ้า โรยเกลือลงไปจ้า อ่ะคุณหลานมาเขย่าหน่อยเร็วค่ะเขย่าเลยจ้าเขย่าแรงๆค่ะลูกจุ๊บจุ๊บ โอเค อร่อยไหมคะลูก
K
โอ
อร่อยค่ะ
้
K F C.
โอ้ yo baby yo โอ้โหจานใหญ่เลยเลยไหนจานใหญ่เลยโอ้ โอเค โอ้กางเกงช้างก็มาเลยจ้า โอเค อื มแล้ว
Okay, ne? Ein bisschen crispy, ja.
ก็อืมอืมขึ้นมา happy โอเค
ข้าวที่
บ้านพี่โบ เออดินมาเร็วมากินข้าวเร็วลูก ไส้หมูย่างจ้า หมูหมู อันนี้อะไรไม่รู้นะเนี่ย อะไรมันนะ
เนื้อ
เนื้อหมูนะจ๊ะกินกับแจ่วแซ่บๆจ้ามีผักแล้วก็มีโอ้ยปลาร้าบองยี่สิบบาทพายสีพี่น้องเอ้ยอันนู้นเอาแกกล่องอะไรคะเขาเรียกอะไรคะลูก
ทาโกยากิค่ะ
ทาโกยากิหนึ่งกล่องอ่ากินข้าวนะจ้ารองท้องแล้วก็เดินทางไกลกันวันนี้โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค โอ้ย ปลาร้าบองนะจ้าจ้ำนอนวินจ้ะพี่น้องอืมเอาอีก ปลาร้าบองจ้ำนอนวินจ้า ข้าวหมูย่างหมูหมูแล้วก็ไส้ย่างจ้า ผักลวกนี่ของแซ่บอุ้ยอร่อยอร่อย